หนุ่มเขมรพี่น้องสี่คนนะพี่น้องสุดห้าวส่งโรงพยาบาลด่วนเนื่องจากนะพี่น้อง รถแหกโค้งเนาะเป็นเพราะกรรมติดจรวดนะที่เหยียบย่ำแผ่นดินไทยเหยียบย่ำธงชาติไทยเดี๋ยวประยอดขึ้นในเบื้องพี่น้องแต่ไม่มีจิตสำนึกพี่น้องขนาดเจอเหตุการณ์ร้ายๆขนาดนี้นะ ยังชูนิ้วอยู่นะไอ้คนนอนอยู่นะ ซึ่งทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าคนเหล่านี้ถูกสั่งสอนมาให้เกียรติเสียมให้เกียรติไทยเนาะคนไทยเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาจะเรียกเสียมเนาะถ้าบ้านบ่ยอดเสียมเนี่ยคือ ไอ้จอบเนาะเอาไว้ เสาะหน้า คนที่พูดนั่นแหละเนาะนี่คือ สิ่งที่ เขาเนี่ยรังเกียจเนาะก็คือเขาสู้ไทยไม่ได้เนาะเขารังเกียจไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาสู้ไทยไม่ได้ ซึ่ง ผลครั้งนี้นะพี่น้องเกิดจากการที่เขาเกลียดประเทศไทยทั้งที่ประเทศไทยไม่ได้เริ่มก่อนนะพี่น้องประเทศไทยไม่ได้เริ่มก่อน คนเริ่มก่อนคือพวกคุณเนาะแต่พวกคุณกลับมาทำร้ายจิตใจ ของคนไทย โดยการที่เอาผืนธงชาติไทย ไปเหยียบย่ำนะพี่น้องเต้น cover เพลงต่างๆเนาะในแต่ละคน ส่วนบอยอดได้เห็นในฐานะที่บอยอดเป็นคนลาวเนาะ เขมร ถามว่าบอยอดเกลียดไหมก็เกลียด เกลียดอยู่นะเนาะคนที่ไม่ดีก็เกลียดถือว่าเกลียดเข้ากระดูกดำเลยแหละ เนาะแต่ถามว่าบอยอดเนี่ยเอาธงชาติเขมรเนี่ยมาเหยียบย่ำไหม ไม่เนาะ คือถ้าสิ่งไหนที่ไม่เหมาะสมบ่าวยอดก็จะไม่ทำแต่ถ้าสิ่งไหนที่ คนพูดพูดด่าประเทศไทยบ่าวยอดจะออกมาปกป้องเหมือนคลิปนี้พี่น้องบ่าวยอดจะออกมาประณามเลย สิ่งที่คุณทำมันผิดแล้วผลที่คุณได้รับนี่แหละคืออยู่ในอาการโคม่าแต่แต่ยังห้าวอยู่นะพี่น้องไม่ได้มีจิตสำนึก ถ้าบุคคลทั่วไปนะ คนลาวหรือว่าคนไทยถ้าเขาก็ทำผิดเราไม่ได้จะมาล่าแรงเราก็ทำผิด เราได้รับผลกรรมแล้วเราต้องสำนึกสิแต่นี่ยังเอาธงชาติไทยมาแปะยังมา ทำเหมือนกากอยู่เลยเนาะ สิ่งที่พวกคุณทำนะวันนี้มันได้รับนะ ส่งผลสะท้อน ให้พวกคุณแล้วนะเนาะพวกคุณได้รับเลยนะหนุ่มเขมรแล้วถามว่าใครเป็นคนเดือดร้อนอีกทีหนึ่งบอยอดคิดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของคนเขมรเองเนาะที่ออกเงินค่ารักษาพยาบาลเนาะ ทุกอย่างนะ ทุกอย่างก็คือได้รับเนาะ ใน การกระทำครั้งนี้ แล้วซึ่งว่าบ่าวยอดอยากถามว่าคนไทย คิดเห็นอย่างไรกับหนุ่มสี่คนนี้พี่น้องคิดเห็นอย่างไรเนาะ ว่าจะ เลือดสาปแช่งไหมหรือว่าจะอวยพรให้อยู่รอดปลอดภัยดีเนาะซึ่งในการที่บ่าวยอดเองนะก็เป็นคนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยบ่าวยอดขอน้อมรับขอขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสบ่าวยอดนะได้มา ทำมาหากินนะบ่าวยอดขอขอบคุณ แต่เขมรมาเยอะกว่า ทางคนลาวมาอีกซึ่งกลับไปแล้วเกือบล้านคนนะพี่น้องน่าจะทะลุและหนึ่งล้านคนแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีใครออกมาที่จะมาขอโทษเนาะมาพูดว่าเออเนี่ยคนเขมรเนี่ยที่เหยียบย่ำธงชาติไทยเนี่ยมันผิดนะเนาะก็ไม่ได้มีใครออกจะออกมาปกป้องสักนิดเดียวมีแต่ทุกคนมาทำตามเนาะพี่น้องเนาะมาทำตามเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ย ดูถูกคนไทย แต่พอวันนี้เกิดขึ้นเนาะบ่าวยอดว่าบาปซ้ำกรรมซัดเลยแหละเนาะบ่าวยอดเชื่อนะว่าเนี่ยคนเขมรเนี่ยเขาได้รับเนี่ยในสิ่งที่เขาทำกับคนไทยนะในสิ่งที่เราเคยเห็น ในสิ่งที่เราเคยสัมผัสแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันล้วนมีเหตุมีผลเนาะทำไม หนุ่มคนนี้ถึงได้เจอแบบนี้หนึ่งเขาเป็นหัวหน้าทีมในสี่คนนี้ ที่ ทำคอนเทนต์แบบนี้เทรนนี้เพราะว่าทำไมเขาถึงทำเพราะว่ามันมีอินฟูหลายๆคนที่เขาออกมาทำ เขาออกมาทำหลายๆคนมากเนาะ ซึ่ง ทำแล้ว มันส่งผลดีไหมไม่นะบ่าวยอดเชื่อว่าหลายๆคนเนาะบางคน โดนจับบางคนไล่ออกจากงาน บางคน พ่อป่วยหลายๆอย่างที่มันกระทบรุมเร้ามาเนาะแล้วบ่าวยอดก็เลยคิดว่าในสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วนะอยากให้ทุกคนสำนึกแต่ว่าหนุ่มคนนี้บ่าวยอดคิดว่าน่าจะไม่ได้สำนึกหรอกนะ ยังห้าวอยู่เลย แล้วในความคิดเห็นของคนไทยเนี่ย คิดเห็นอย่างไรเนาะในเมื่อ หนุ่มสี่คนนี้มาถึงจุดจุดนี้ได้แล้วเนาะแต่ว่ายังยังอีกสามคนแต่ว่าหนึ่งคนเนี้ย เนาะโดนแล้วเนาะแต่ สามคนนี้เนาะก็ไม่ได้บอกให้เพื่อนสำนึกนะส่วนเพื่อนเต้นอีกยัง cover อีก ในสิ่งที่เห็นนะ มัน แบบเขาเรียกว่าสงสารแนวคิดเนาะที่แนวคิดที่ไม่ค่อยดีนะเขมรเนี่ยเป็นแนวคิดที่ต่ำแนวคิดที่ล้าหลัง ไม่พัฒนาทำไมบ่าวยอดถึงบอกว่าแนวคิดที่ล้าหลังแนวคิดที่ไม่พัฒนา เพราะกลุ่มคนเหล่านี้นะพี่น้อง ไม่ได้มี ยางอาย ไม่ได้มี เขาบอกว่าจิตสามัญสำนึกอ่ะ เขาไม่ได้มี ถ้าใคร ที่แบบว่าอาจจะตอนนี้ทะเลาะกับเขาอยู่ เขาจะไม่ได้แบบว่า เออ มันผิดไหม มันถูกไหม เขาจะไม่คิด เขาทำยังไงก็ได้ เขาจะมองว่าเขาเนี่ยแหละสุดยอด เขานี่แหละเก่ง เขานี่แหละเด่น ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นก็ถือว่าไม่โอเคนะ ไม่โอเคที่ผืนธงชาติไทยเนาะไปอยู่เนาะในแพลตฟอร์มที่เขาสามารถเอามาแปะได้หรือว่าเขาสามารถทำเนาะทำได้อะนะเพราะว่าเขาเขาดูแล้วเขารู้ว่าธงชาติไทยเป็นสีอะไรเนาะบ่าวยอดไม่อยากให้ไปใกล้พวกนี้เลย ไม่อยากให้พวกนี้รู้ด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเขาไปทำย่ำยี แต่พอวันนี้คือคนไทยก็สมน้ำหน้าแล้วนะ ที่ได้มีเหตุการณ์เกิดกับตัวเขาเนี่ย คนไทยสมน้ำหน้าอย่างหนักแล้วเนาะที่ที่ได้มีโอกาสวันนี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง เขาเนี่ยบ่าวยอดได้เลยบอกได้เลยว่า น่าจะโชคร้ายนะ ที่มามาทำแบบนี้นะน่าจะไม่ใช่แค่เหตุนี้เหตุเดียวมันน่าจะอีกหลาย ๆ เรื่องนะบ่าวยอดเชื่อนะว่าต้องอีกหลาย ๆ เรื่องแน่นอนเนาะพี่น้องที่มาทำร้ายคนไทยเนาะมาเหยียบย่ำคนไทยแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะคุณควรจะสำนึกไว้บ้างเนาะว่าคนที่กัมพูชาเนี่ยมาหาเงินเนี่ย คือจังมันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะพี่น้องมันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะ มันบ่งบอกไม่ได้เนาะจิตสำนึกของคนกัมพูชาเนี่ยมันบ่งบอกไม่ได้ว่า เขาจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหนนะมีแต่เขาซ้ำเติมคนไทย แต่พอคนไทยมาเอาคืน คนไทยมาตอบโต้หาว่าคนไทยทำร้ายรังแก คนไทยไม่ได้ทำร้ายคุณไม่ได้รังแกคุณ แต่คุณเริ่มก่อน คุณริเริ่มสงครามก่อนริเริ่มประท้วงก่อนหน้านั่นก่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะคนไทยคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เขามองว่าอยากให้เขาหายไหมหรือว่าอยากให้เขาอยู่ต่อหรือว่ายังไงนะก็คอมเมนต์กันมาดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเนาะสวัสดี